สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะระดับชั้นปฐมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้พบกับวิชาสังคมศึกษานะคะกับคุณครูอ้องนั่นเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนนะคะทั้งเรียนจากที่เราเรียนเรื่องกฎกติกานะคะและการปฏิบัติตนในสถานที่ต่างๆในโรงเรียนไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเป็นการทบทวนอ,อีกครั้งหนึ่งนะ,ะเดี๋ยวนักเรียนดูและรับชมวิดีโอคลิป ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเรียนการปฏิบัติตนในโรงเรียนนะคะก็คือการปฏิบัติตนตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบหน้าที่ในโรงเรียนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนักเรียนสงสัยกันไหมคะว่าการปฏิบัติตนในโรงเรียนเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ 1ก่อนเข้าห้องเรียนไปถึงโรงเรียนตรงตามเวลาที่โรงเรียนกําหนดนะคะนักเรียนควรจะไปถึงโรงเรียนเนี่ยให้ตรงตามเวลาที่โรงเรียนกําหนดเพราะไม่เช่นนั้นนะคะจะทําให้นักเรียนพลาดการร่วมการทํากิจกรรมกับเพื่อนๆไปกันนะคะ ทำความเคารพครูเวรประจำวันที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนนะคะในทุกๆเช้าก็จะมีคุณครูเวรคอยยืนรอรับพวกเราเนี่ยอยู่หน้าประตูทางเข้าโรงเรียนใช่ไหมคะเมื่อนักเรียนเห็นคุณครูนักเรียนก็ควรที่จะกราวสวัสดีทำความเคารพคุณครูนะคะเข้าแถวเคารพธงชาติ2 ขณะอยู่ในห้องเรียนเข้าห้องเรียนตามเวลาและสถานที่ที่กำหนดไว้นะคะ เวลาที่นักเรียนไปเข้าห้องน้ำหรือทำกิจกรรมอื่นๆเมื่อนักเรียนทํากิจกรรมหรือว่าภารกิจของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเข้าห้องเรียนให้ตรงตามเวลานะคะไม่ควรที่จะแอบเกเรไปที่อื่นนะคะเด็ก ตั้งใจเรียนไม่พูดคุยขณะที่คุณครูสอนการที่นักเรียนตั้งใจเรียนและไม่พูดคุยขณะที่คุณครูสอนจะทําให้นักเรียนเรียนเรื่องที่คุณครูสอนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตครูผู้สอนเมื่อต้องการออกนอกห้องเรียนหรือก่อนเข้าห้องเรียนเวลานักเรียนอยากจะไปเข้าห้องน้ําหรือว่าจะลุกไปดื่มน้ํานักเรียนก็ควรที่จะยกมือเพื่อขออนุญาตคุณครูผู้สอนเพื่อที่จะไปทําธุระส่วนตัวของตัวเองนะคะเป็นการให้เกียรติคุณครูที่กําลังสอนอยู่ด้วยค่ะ แลรักษาห้องเรียนให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและทิ้งขยะลงในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ไม่วาดภาพหรือขีดเขียนบนโต๊ะเรียนและเก้าอี้นะคะเด็กๆ 3. การแสดงความเคารพ แสดงความเคารพเมื่อครูเข้ามาในห้องเรียนนะคะเมื่อคุณครูเดินเข้ามาในห้องเรียนนักเรียนก็ควรที่จะกล่าวสวัสดีทำความเคารพคุณครูนะคะเป็นการให้เกียรติคุณครูเด็กผู้หญิงก็ควรที่จะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเด็กผู้ชายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยกมือไหว้ทั้งก่อนและหลังพบคุณครูนะคะรวมทั้งขณะที่เด็กๆนักเรียนนะคะเดินผ่านคุณครูด้วย 4. การรับประทานอาหารเข้าแถวซื้ออาหารนะคะนักเรียนควรที่จะเข้าแถวซื้ออาหารต่อแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามลำดับก่อนหลังนะคะไม่ควรที่จะแซงคิวหรือลัดคิวผู้อื่นนะคะ รับประทานอาหารในบริเวณที่โรงเรียนกำหนดไว้นะคะเมื่อโรงเรียนกำหนดให้เรารับประทานอาหารในสถานที่โรงอาหารหรือสถานที่ที่โรงเรียนได้จัดไว้ให้นะักเรียนก็ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบที่โรงเรียนได้วางไว้นะคะรับประทานอาหารเสร็จแล้วเก็บภาชนะไว้ในบริเวณที่กำหนดและ ทิ้งเศษอาหารทิ้งลงในภาชนะที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ให้เรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติตนโดยทั่วไปเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะคะเริ่มจากข้อที่1ก่อนเลยก็คือการแต่งกายให้สะอาดและถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะคะข้อที่2ใช้วาจาสุภาพและไม่พูดคำหยาบคายข้อที่3 ไม่ทะเลาะวิวาทกันหรือลังแกผู้อื่นข้อที่4ดูแลและรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียนและไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนให้เกิดความเสียหายข้อที่5ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นในห้องสมุด mm hmm. และข้อสุดท้ายข้อที่6นะคะไม่ลักทรัพย์สิน และไม่ลักขโมยของของเพื่อนหรือของของโรงเรียนนะคะเอาละคะ่ะนักเรียนก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องการปฏิบัติตนในโรงเรียนนะคะทีนี้นักเรียนก็จะได้รู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในโรงเรียนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นนักเรียนก็ควรที่จะนำ สิ่งที่คุณครูได้สอนเนี่ยนำไปประพฤติปฏิบัติตามด้วยนะคะและสุดท้ายนะคะนักเรียนอย่าลืมทําใบงานที่คุณครูให้ไหว้ด้วยนะคะสําหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นกันอย่างไรบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนแล้วก็ทบทวนไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขอ สั่งการบ้านนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาสังคมระดับชั้นป .2 นะคะการบ้านของนักเรียนนะคะให้นักเรียนดูหน้าที่7นะคะในหนังสือเรียนนะคะหน้าที่7ของนักเรียนนะคะจะมีภา,าระงานก็คือจุดประกายความคิดนะคะคำถามนะคะในหน้าที่7ถามว่าถ้านักเรียนนะคะได้มีส่วนร่วมในการตั้งกฎระเบียบในโรงเรียนนะคะ นักเรียนจะตั้งกฎระเบียบอะไรเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะ่าเด็กๆอยากจะตั้งกฎหรืออยากจะมีระเบียบอะไรที่อยากให้มีเกิดขึ้นในโรงเรียนของนักเรียนนะคะให้นักเรียนคิดแล้วก็เขียนคาตอบลงไปในจุดประกายความคิดหน้าที่7ดนะคะแล้วก็ข้อ1นใหญ่หน้าที่8ดนะคะอันนี้ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกหรือผิดนะคะหน้าข้อความทิ่กําหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ข้อ2ให้นักเรียนวาดภาพนะคะวาดภาพการปฏิบัติตามกฎระเบียบของครอบครัวหรือโรงเรียนหรือสถานที่สาธารณะนะคะมา1ภาพนะคะวาดลงไปแล้วระบายสียให้ถูกต้องนะคะและข้อ3ใหญ่หน้าที่9นะคะจะเป็นการบอกวิธีการปฏิบัติตนตามข้อตกลงนะคะกติกากฎระเบียบนะคะและหน้าที่ในชีวิตประจำวันลงในแผนภาพนะคะอ่าเด็ก,ดก การบ้านของนักเรียนนะคะหน้าสุดท้ายจะเป็นหน้าที่สิบนะคะหน้าที่สิบจะต่อเนื่องจากหน้าที่เก้านะคะเพราะฉะนั้นคุณครูขอสรุปนะคะวันนี้การบ้านจะมีด้วยกันทั้งหมดหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าแล้วก็หน้าที่สิบนะคะอ่าเป็นไงบ้างคะถ้านักเรียนทำข้อไหนไม่ได้นะคะหรือไม่เข้าใจนะคะให้ ถามที่คุณครูประจำวิชาได้เลยนะคะ